ชินก็จิแคทบังอาจทำร้ายท่านกา พลังพระสุธาพิโรธ
ตึกลอยมาจากไหน ผมระเบิดตึกเลยนะครับ
จัดการเลย ไม่ต้องกลัวนะลูกปลอดภัยแล้วจ้ะ เอ้าจะไปไหน
คิดจะออกฤทธิ์กับฉันงั้นเหรอ นี่ไม่ง่ายนะ ไอชินก็จิแคท พลังศิลาสังหาร แน่จริงตามมาดิ แกคิดว่าจะรอดเหรอ พระสุธาจงขังแค้น ขุนเขาจงขึ้นขึ้นมา ผ่านชีวาสัตว์เนรคุณ
กลับมาแล้วเหรอลูกแม่ป้าป้ากลับบ้านกันลูก
อ้าว เฮ้ย ชินโกจิ ท่านนาคช่วยชีวิตแกนะ
ท่านนาคหลบไปก่อน วางมืออัคคี โอ้ย
สุดยอด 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 ท่านชินก็อตจิ
โอ้ย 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 โอ้ย
ข้าน้อยชื่อสคิปขอน้อมถวายดวงตา ได้โปรดเปิดทวารไคจูให้ข้าได้ติดตามไปรับใช้ท่าน
ไปกันเถอะ ชินเฮมอน
ขอบใจนะป้าหมอหนู เร็วเข้าไอ้หนูกลิช มาแปลงร่างแล้วพาฉันกลับรังเดี๋ยวนี้
ท่านสมัยท่านสมัยสมัย
ให้มันได้งี้ดิ